มาต่อกันด้วยเหรียญนี้ครับ เนาะ เหรียญพุทธซ้อนครับ อุดผงแบบหนานะครับ นะฮะมีอุดผงนะครับแบบหนา นะครับ1 ใน 250 เหรียญครับเนื้อสำริด นะมาส่องกันครับ นะครับหลวงปู่ทวดหลวงปู่หงส์นะครับ ชื่อดีพิธีใหญ่ครับ สักครู่นะครับ ก็เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บสะสมนะครับสำหรับผม ก็แล้วแต่คนชอบฮะ นะครับ นี่สายตาผมไม่ค่อยดีสงสัยจะได้ตัดแว่นจริงละ <laughs> โอเคเนี่ยนะอุดผง ครับ ต่อโค้ดเลข นะครับเดี๋ยว นี่ครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะต่อโค้ดเนี่ยฮะ เรียกอะไรฮะ ชื่อเต็มเนี่ยอะไรนะฮะ อุณาโลมหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือโค้ดยัน5นะครับ นะฮะ ส่องไป ส่องแล้วศึกษาไปพร้อมๆกันครับตามภาษา บ้านๆ ตามความเข้าใจของผมเนาะ แต่ที่ผมเอามานี่ผมก็รับประกันเลยของผมนี่แท้ทันทุกเหรียญ แท้ทันทุกรายการนะรายการไหนที่ไม่ทันผมก็จะบอกว่าไม่ทันนะครับแต่อย่างเนี้ยทันครับ เนี่ยฮะเห็นไหมออกในรุ่น นะครับเดี๋ยวนะ จะซูมไม่เห็นชัดๆนะครับ โทษทีฮะ นะฮะ เห็นไหมฮะออกในรุ่นอะไรรู้ไหมฮะ นะฮะเสาห้ามหาบารมีนะครับ ของดียุคต้น เนาะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมือไม้สั่นครับ นี่ ต่อ ขอบข้างนะครับ นี่ครับ โค้ดเลขกำกับ นะอุดผงเทพประธานอุดผงนี่ไม่แน่ใจว่ามหาราชหรือเทพประธานเดี๋ยวผมต้องดูข้อมูลอีกทีผมนี่โอ้โหเป็นคนความจำสั้นจริงๆฮะ จำไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่แต่ก็พยายามหาข้อมูลเลย แต่ละเหรียญแต่ละรุ่นมาศึกษาร่วมกันครับ นะครับผมนี่นะครับ ครับผม สวัสดีครับ